ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ ตำแหน่งอิเล็กเตอร์มีสิทธิ์เลือกจักรพรรดิองค์ถัดไปของจักรวรรดิมาหลายชั่วอายุคน ก็เสมือนเป็นจักรพรรดิในดินแดนของตนเอง มันไม่ใช่ตำแหน่งที่จะดูถูกได้เด็ดขาด พวกนายตามรอยฟิลิปต่อไป ครับ พอมาคิดดูเธอก็มีสายเลือดของอิเล็กเตอร์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ทำไม แทงใจดำเข้าหรือไงพี่สาว ยายสัตว์ละเลว ฮะ ทำเสียงได้เพราะดีนี่ แหม ตอนนี้ฉันยิ่งอยากแกล้งแกให้มากขึ้นเข้าไปอีก ท่านวัลเลอร์ ถ้าเป็นท่านล่ะก็ ข้าเชื่อว่าท่านจะต้องหาทางผ่านมันไปได้แน่ แต่สำหรับข้า นี่คงเป็นที่สุดที่ข้าจะไปได้แล้ว พี่สาวยังไม่จบหรอกนะ ฮะ ลูกๆของฉัน ท่านวัลเลอร์ ท่านคือ ผู้กล้าตัวจริง เขาฆ่าหมาซอมบี้ของฉัน และยังมาอยู่ข้างหลังฉันโดยที่ฉันไม่รู้ตัว เขาไม่ใช่คนธรรมดาแน่ ยังเพี้ยนไม่เปลี่ยนเลยแฮะ เฮกแซก เฮ้อ รู้จักฉันด้วยเหรอพี่ชาย อย่าเรียกฉันว่าพี่ชายด้วยหน้าตาแบบนั้น มันน่าขยะแขยง ปืนงั้นเหรอ ฉันยอมรับนะ ว่าระยะแส้มันสู้ปืนไม่ได้ แต่ก็เล็งให้แม่นหน่อยละพี่ชาย เพราะแส้ของฉันเร็วกว่ากระสุนของพี่ซะอีกนะ เข้ามานี่เลย ยังไม่จบแค่นี้หรอก คิดจะเข้ามาใกล้งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ฉันที่ถือว่ามีฝีมือในการใช้แส้ระดับแนวหน้าในกองทัพ กลับถูกเขาหลบได้ทั้งหมด และยังเข้าประชิดตัวได้ แกคิดว่าฉันจะใจดีด้วยหรือไง เฮ้ ทาดา เป็นไงล่ะ ตื่นเต้นดีใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้ว ฉันเป็นสายโจมตีระยะประชิดโดยแท้เลย <laughs> ให้ตายสิ ฉันมัวแต่เสียสมาธิจนเสียตาไปข้างนึง ฉันต้องใช้เวลาฟื้นตัว โทษทีนะ แต่ฉันต้องไปแล้ว ฉันมีงานยุ่งมากเลย เฮ้อกลัวจนหนีไปแล้วเหรอย่อยุแบบนั้นก็ไม่ได้ผลหรอกนะ ฉันไม่เสียเวลากับคู่ต่อสู้ที่รู้ว่าแพ้อยู่แล้วหรอก แล้วแกจะทำตัวน่าหงุดหงิดทำไมวะ แต่ลืมบอกไป ตอนนี้ฉันเป็นสายโจมตีระยะไกลแล้ว ยิงปืนตอนที่ฉันกำลังบินเนี่ยนะ โง่เง่า เดี๋ยวสิ ตาฉัน มองไม่ชัด เฮ้อ ไม่มีอะไรชวนให้รู้สึกสะใจไปมากกว่า การลั่นไกใส่ค้างคาวอีกแล้ว <laughs> แกนี่มันน่ารำคาญจริงๆ ไอ้ค้างคาวโรคจิต เอาล่ะ มาดูกันซิว่า แกจะ drop อะไรไว้ให้ฉันบ้าง พี่ จะฆ่าฉันจริงๆเหรอ อย่าเสือกเล่นมุกห่วยๆ ไปตายซะ เอ๊ะ คุณได้เอาชนะรองหัวหน้าของเพศสมุทรเฮกแซก ไอเทมที่ได้รับ ผ้าคลุมของเฮกแซก แส้ของเฮกแซก เชือกเวทมนต์พันธนาการ ยาเพิ่มพลังทางกายภาพ พิษของมังกร พิษเฮอร์กูมา ยาถอนพิษของเฮอร์กูมา เงิน 2,000 ฟอริน เฮ้อ นี่ก็เกือบครบทุกอย่างที่ฉันต้องการแล้ว โชคดีจริงๆที่ฉันยังไม่ขายของพวกนี้ทิ้งไป ฉันต้องรีบก่อนที่จะสายเกินไป ใช้ยาฟื้นฟู วาลเพอร์กิส ฉันจะช่วยเธอให้ได้ ฉันสัญญาเลย